สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับน้ำหนึ่งกับเป็กอีกเช่นเคยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 ค่ะ แล้วก็วันนี้นะน้ำหนึ่งกับพี่เป็กสัญญาว่าจะพามาดูรถแนว SUV crossover นะคะ ก็รถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นที่ยอดนิยมแล้วนะพี่เป็ก
ใช่ ช่วงนี้ขายดีนะ
ขายดีมาก
แต่ก่อนเนี่ยเก๋งแบบเก๋งกลางเราขายดีมากเลยนะอัลติสเนี่ย
ใช้อัลติสขายดีมากนะตอนนี้
แต่ตอนนี้ drop ลงเป็นพวก SUV ทรง crossover นี่แหละที่ขายดี
พวก รถ Cross BRV
HRV
HRV CRV
ใช่ครับ
เริ่มเข้ามาแล้วนะรถแนวรถแบบ 7 ที่นั่ง 5 ที่นั่งแนวแบบ
ใช่ครับ
อเนกประสงค์แบบนี้นะคะ
รวมถึงเนี่ยแบบด้านหลังนะ Xpander นะ เข้ามาประมาณ
มาด้วย
4 คันเนี่ยติดจองไปหมดเลยนะ
ไปหมดเลย ไวมาก
ครับแล้วคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะ
เมื่อวานนี้
ก่อนที่เราจะไปดู Corolla Cross ก่อนที่เราจะไปดูHRV ผมขอพาไปดูคันนี้หน่อยนะน้องก็เพิ่งถ่ายเสร็จแล้วก็ลืมปิดไฟกระพริบไว้ด้วย
Xpander ใช่ไหม นั่นโดนแน่นะคะพี่เป็ก
ปี 22 ครับคันนี้ปี 22
ปี 22 ค่ะ ยังไงต่อ
1.5 GT สีขาว นะครับ
เพราะว่า Xpander เขามันเป็นรุ่นย่อยๆของ Pajero คือออปชั่นอะคล้ายกันหมดเลยนะพี่
ครับ
แต่ว่าเขาเป็นมินิลงมา
ใช่ ครับ
ดูจากไฟหน้าหนูชอบนะ รุ่นนี้หนูชอบไฟหน้าเขา
ครับ
นะคะ ไฟหน้าเขาดูแบบใหญ่มาก แล้วถ้าแบบมองเผินๆนะหนูจะบอกว่าประตูเขาใหญ่ใหญ่นะ
ครับผมเป็น7ที่นั่งนะ
เนี่ย
แต่ว่าผมมองว่าแบบมันน่าใช้กว่า Avanza นะครับขนาดมันพอๆกับ
อ๋อมันดู
Veloz อะ
แต่หนูคิดว่ามันภายในมันดูกว้างกว่านะ
ดูจอดิจอใหญ่ปะจอใหญ่กว่าของพวกโตโยต้าเนาะ
จอใหญ่มาก แล้วเขาแล้ว ถ้าเปรียบเทียบกับหนูว่าไอตัวเนี้ย
มันเท่าเวลอส
Xpander มันเหมือนมันกว้างอ่ะ มันเหมือนมันกว้างกว่า
ครับผม
มันดูแบบมันดูนั่งไม่อึดอัดน่ะ
ครับ
สำหรับ Mitsubishi Xpander นะคะพี่จ๋าจอใหญ่มากนะคะ
ครับ
มีลูกเล่นให้เล่นเยอะเลยนะมี cruise control ด้วย
กุญแจ อยู่หน้ารถนะน้ำหนึ่งจะสตาร์ทก็ได้นะ วางไว้ข้างบนน่ะเนี่ยฝากระโปรงปะ
เดี๋ยวหนูลองสตาร์ทให้ดูแล้วกันนะคะเพราะว่าน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กอยากขาย
จะได้เห็นเลขไมล์ด้วย
Xpander พี่จ๋ารีบๆเลยนะ หนูบอกเลยนะว่าถ้าใครเห็นคลิปนี้นะ
ใช่ มันมาไวไปไวนะครับอู้จอแบบชัดมาก เฮ้ย นี่มันจอ Android นี่นะน้ำหนึ่ง คันนี้ติดจอ Android มาให้แล้ว
เหมือนเขาน่าจะเปลี่ยนมา
ไมล์เท่าไหร่
ไม่อยู่120,000 128,000 โลถือว่าระยะทางเหมาะสมแล้วกันอ่ะ
ครับผม เดี๋ยวเช็ค
ใครสนใจคันนี้
ไมล์ประมาณ120,000
แอร์เย็นมาก
แล้วก็ มีจอ Android แล้วนะครับราคาเดี๋ยวเช็คให้นะ
ค่ะหนูปิดไปแล้วหนูปิดไปแล้ว
คันนี้ราคาอยู่559น้ำหนึ่ง
อ๋อ
ปี 22
559,000พออยู่ประมาณ 9,000 เองพี่
9,400ฟรีดาวผ่อน 9,400 22 สีขาวมุกนะครับ
ปีเท่าไหร่นะ อุ้ยคุ้มนะ
มาดูด้านหลังกัน โอ้โห ตรงนี้พี่ว่าพื้นที่ด้านขาเนี่ยเขากว้างมากนะ มีที่ชาร์จโทรศัพท์หลัง USB 2 จุดครับ แล้วมีแอร์ราวข้างบน
คือ Xpander หนูบอกเลยเป็นรถที่กว้างแล้วดูใหญ่แล้วออปชั่นคือทันสมัยอ่ะ
พับได้นี่ ครับ ซื้อใช้เองเลยน้ำหนึ่งป่ะ
ง่ายๆอยากได้อยู่นะสำหรับรถ7ที่นั่งพี่จ๋า
ไว้น้ำหนึ่งมีอีกครอบครัวก่อนเนาะนะครับ ครอบครัวละคัน
<laughs> ครอบครัวละคันสภาพหนูจะมาอยู่แบบนี้ไหม
ฮะ นี่
<laughs> นี่
7ที่นั่ง
7ที่นั่งนะคะ แล้วก็ Xpander เขาพับลงนะพี่เป๊ก
ครับ
ก็ถือว่าพับเรียบนะ ก็วางของได้เยอะถ้ามา 5 คน
ครับผม
สนใจทักมา
ใช่ได้ปีที่ค่อนข้างจะใหม่ปี
559,000 นะ
22 มีจอ Android แล้วรถสีขาวมุกสภาพสวยครับ
ไม่120,000
ไปเราไปดูสำหรับ HRV ครับช่วงนี้ขายดีนะแล้วผมจะบอกว่า HRV ของเพชรยนต์นะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มาล็อตหลายคันแล้วก็ไปหมดเลย
จำล็อตเดือนที่แล้วได้ปะล็อตปี 20 อ่ะ
โหแป๊บเดียวนะหนูคิดว่าแป๊บเดียวคือหมดแล้วเลยอ่ะ
หมดแล้ว ครับ
แล้วก็ HRV เนี่ยหนูจะบอกว่ารุ่น E Limited
ครับ
ปกติแล้วนานๆจะเข้ามาทีมันมีช่วงหนึ่งที่เข้ามาสีขาว
ครับ
แล้วก็มาสีเทา
E-Limited ตอนนี้เรามี 2 คันมีคันหนึ่งปี
สีดำ
16.17 สีดำ
แล้วก็สีเทาดำ
แล้วก็คันนี้นะครับคันนี้ไมล์130,000สีดำเนี่ยไมล์เท่าไหร่นะประมาณ
ค่ะ แสนนิดๆเปล่า
แสนกว่าๆนะครับ
เดี๋ยวหนูดูให้
อันนี้แต่ว่าคันนี้เราเล่าคันนี้ก่อนคันนี้ปี18ครับไมล์อยู่130,000นะ
อือ
ราคายังไม่มาแต่ผมเดาว่าน่าจะ4กลางๆนะครับ ใครสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เนี่ยเดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ส่งรูปเพิ่มเติมให้
ก็คือไอตัวปี 16.17 มาอยู่ประมาณ 170,000เนี่ย
ครับ
ลูกอมติดคอ
ไมล์170,000
<laughs> พี่เป๊กอยู่กับหนูมากนะพี่เป๊กเริ่มจำอะไรไม่ได้เหมือนหนูแล้ว
คันนั้นไมล์170,000คันนี้ไมล์130,000แต่คันนี้ราคายังไม่มาน้ำหนึ่ง
พูดเยอะลูกอมลงคอแล้วทีนี้
แต่คันสีดำปี 16.17 คันนั้นราคา419กินน้ำก่อนไหม
419ไม่เป็นไรไปต่อ
ครับมาดูภายในอันนี้คือแรกรับนะรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน
อุ้ยหนูบอกเลยว่าสภาพสวยมาก
ครับคันนี้เป็นเทาดำ
เทาดำเป็นสีรถที่ดูแลง่ายพี่เป๊กหนูถ้าให้หนูเลือกนะหนูอยากได้ตัวนี้มากกว่า
ชอบเทาดำเนาะ
หนูชอบ Honda
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ E-Limited อ่ะมันจะเป็นฟังก์ชันท็อปแค่ไม่มีสลูปนะต้องบอกงี้นะครับE-Limited เนี่ยเป็นรุ่น เป็นฟังก์ชันเดียวกับท็อปเลยแต่แค่ไม่มีสลูปนะเขาออกแบบมาให้สำหรับคนที่ไม่ชอบสลูปครับแต่ได้ฟังก์ชันจัดเต็มเหมือนกัน
อือฮึ คือถ้าใครชอบมิตซู7ที่นั่งไปเลือกเมื่อกี้
ครับ
นะคะสภาพสวยแต่เรารัก Honda ไงนะคะ Honda ก็เลือก Honda พี่เป๊กเขาจะไปคลอสมากกว่าหนูกับพี่เป๊กก็ไม่เหมือนกันนะ
เนี่ยดูดิ ใบปอศูนย์ก็ห้อยอยู่นะของ Honda นะเช็คศูนย์ตลอดอยู่แล้วไมล์แค่130,000รถปี18ถือว่าขับไม่เยอะหนึ่งปีละ10,000กว่าโล
นี่ ค่ะ ถือว่าระยะทางเหมาะสมค่ะ
ผมเดานะคันนี้4กว่าๆนะครับ400,000กลางๆอ่ะน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ
นะคะ
นะสภาพสวยเบาะหลังพับได้นี่คือแรกรับนะแต่สภาพแบบผมว่ากริปอยู่นะคันนี้
ได้เซ็นเซอร์ถอยมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดแล้วหนูชอบ
ครับ
Honda อย่างหนึ่งเพราะว่าเขาพับเรียบ
ครับ
พื้นที่ใช้สอยนะคะกว้างจะมา3คนก็อีกอันนึงก็คือพับลงมันก็
ใช่ ใช่ครับ
วางของได้เยอะ
มันแยก 40 60นะแต่ถ้าเป็นโตโยต้าพับแล้วมันจะนูนออกมา
ใช่นะก็
อ่ะ ไหนๆก็ เทียบกับโตโยต้าแล้ว
ไปดูไหม
มิตซูไปแล้ว Honda ไปแล้วข้างๆเลยหนึ่งไปโคโรล่าคอสครับ
มาดู ค
อันนี้จะได้เป็นแบบไฮบริดแล้ว
ือหนูชอบ Honda นะพี่เป๊กเขาชอบโตโยต้านะเห็นไหมคนเรายังมีความแตกต่างกันคือเราก็มีหลากหลายนะคะแบรนด์ให้ลูกค้าได้เลือกกันนะคะก็พาดูหลายๆแบรนด์ค่ะอ่ะมาคลอสเลยพี่เป๊กตัวนี้แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินล้วนจะแตกต่างกับ2 คัน
ครับ ครับผม ครับ ไฮบริดเปล่า
เป็นไฮขอโทษค่ะเป็นไฮบริดขอประทานโทษ
เป็นไฮบริดนะครับ เป็นไฮบริดพรีเมียมนะครับไฮบริดพรีเมียม
มันมีสีฟ้ามันเป็น ไฮบริดอันเมื่อกี้หนูจะบอกหนูพูดผิดหนูจะบอกว่าแตกต่างจาก2คันเมื่อกี้เพราะว่า2คันเมื่อกี้เป็นเบนซินล้วนหนูพูดผิดแต่คันนี้มันเป็นไฮบริดราคาเขาอาจจะขยับขึ้นมาหน่อยแต่ว่าได้ในเรื่องของความประหยัดปี21ไม่อยู่แสนกับอีก
ครับ อ๋อ 739 เบนซิน ครับผม ครับ
7,000 โลพี่เป๊ก
ครับคันนี้739นะฟรีดาวคุณจะผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 นิดๆนะ 12,400 นะครับได้ปี21นะ warranty แบตไม่จำกัดระยะทางครับ นะ warranty แบตจำกัดระยะแค่ปีนะก็อันนี้เหลืออีกประมาณสัก6ปีได้
ครับผม
นะคุ้มครับได้รถที่ประหยัดน้ำมันสูงสุดอะ24 โลลิตรนี่ภายในสีดำ
ภายในเขาจะถ้าเทียบกับ3คันเมื่อกี้ที่พาดูหนูว่าความกว้างพอๆกันพอรถรุ่นใหม่ๆเขาเริ่มทำความกว้างมาพอๆกันแล้วถ้าจะเปรียบเทียบกับพวกอเวนซ่าเนี่ยมันก็จะเป็นรถเล็กถ้าใครอยากได้ราคาประหยัดและ7ที่นั่งที่มีงบพอจำกัดเราก็มีแต่ถ้าอยากได้แบบขยับขึ้นมาหน่อยปีใหม่ขึ้นมาหน่อย
ครับ ครับ ใช่ ครับ นั่งสบายแล้วอ่ะ
มันก็นั่งสบายแล้วใช่ค่ะนะตัวนี้ก็
ไม่เบียด
เป็นตัว
cruise control มีเนาะแล้วก็
นี่
มีเบรกมือแบบปรับไฟฟ้าครับกล้องถอยจอ touch screen แอร์ปรับดิจิตอลแล้ว
อือฮึ อันนี้มันเบรกเท้าเปล่า
เป็นตัวพรีเมียม เบรกเหยียบ เบรกมือเป็นแบบเหยียบนะขออภัยนะเบรกมือแบบเหยียบ
โอเค แอร์ Dual Zone แอร์ auto ให้เรียบร้อยจอใหญ่มากนะคะ
ครับ ประหยัดน้ำมันจริงแล้วก็อีกหนึ่งจุดครับที่คนมองข้ามกันคือแบบไฮบริดเสียงมันเงียบนิดหนึ่ง มันไม่มีเสียงเครื่องยนต์แบบตึงตังมารบกวนภายในห้องโดยสารนะครับ
เนี่ยหนูนั่งให้ดูทั้ง3คันเลยถือว่านั่งสบายทั้ง3 คันค่ะอยู่ที่เลือก7ที่นั่ง5ที่นั่งนะคะที่เลือกได้ไปดูด้านหลังหน่อยไหมพี่เปรียบเทียบกับเมื่อกี้
ครับ ได้ปะ ข้างหลังเบาะจะพับได้ครับแต่ว่าของโตโยต้า มีแอร์หลังนะคันนี้เป็นตัวเดียวเลยนะที่มันมีแอร์หลังแบบด้านล่างอ่ะแต่ถ้าเป็นมิตซูจะเป็นแอร์ราวบน
อ๋อ อันนี้เปิดท้ายไม่ได้พี่เป๊กไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปดูคันอื่นแต่หนูจะบอกว่าถามว่า
ล็อกไว้นะครับ
โตโยต้ามันพับหลังได้ไหมมันพับได้แต่ถามว่าพับเรียบไหมอ่ะอาจจะไม่ได้เรียบแต่วางของได้ละกันวางของได้ค่ะ
มันจะนูนกว่า ใช่ ป่ะเราไปดูคันนี้น้ำหนึ่งคันนี้รู้สึกกับปี22 ครับ
คันนี้คือ
คันนี้
หนูจอง
ขออภัยคันนี้น้ำหนึ่งจองแล้วปี
จะปล่อยเสาร์นี้แล้ว
21 ลูกค้าซื้อสด
ใช่ปี 21
649 แต่สเปคนี้มีสีเทาฟ้า
อ่ะหนูจะบอกว่าข้างหลังแค่นี้ก็กว้างแล้วสำหรับคลอสนะ
เดี๋ยวพับให้ดูไหม
พับเบาะไปอีกหนูว่า เดี๋ยวหนู
คันนี้ขายไม่ได้นะครับลูกค้า นะ
จะรับรถแล้ว
ใช่เนี่ย
เนี่ยแต่หนูก็แต่ก็ดูในเรื่องของการพับเบาะมันไม่ได้เท่าไหร่หรอกอ่ะเนี่ยมันก็แต่ตรงนี้คือเขาก็เน้นให้วางของ
ให้ดู 40 60 ครับอันนี้อย่าหายนะเนี่ยหนึ่ง 8,000 นะซื้อแยกอ่ะนะไอตัวปิดเนี่ยนะครับ
หนูว่าแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์เขาก็ออกแบบมาอย่างดีแล้วแหละนะคะเขาก็น่าจะออกแบบมาอย่างดีแล้วอ่ะไป
ครับ แต่ว่าถ้าคอสนะเรามีเยอะสุด
ดูกันต่อ
อย่างที่อย่างเงี้ยคันเนี้ยปี21ครับไฮบริด smart ไมล์ประมาณเท่าไหร่100,000ต้น
ใช่ค่ะ
สีเทาฟ้ามีราคาเท่ากันเลย649ผ่อนนะถ้าคุณฟรีดาวผ่อน7ปีประมาณไมล์ประมาณ120,000
อันนี้ใหม่ 130,000
120,000กับ130,000มีสีดำเทาดำแบบเทาบลอนแบบเนี้ย
อือฮึ
แล้วก็จะมีสีเทาฟ้า ราคาเท่ากัน 649 ปี 22ปี 21 แล้วก็จะมีตัวพรีเมียมที่เป็นปี 22 เหมือนกันไมล์
ค่ะ ค่ะ อืม
80,000
สนใจทักเข้ามานะ คือคอสเราก็มีเยอะเพราะว่าช่วงนี้นะ
เบอร์ด้านล่าง
รถแนวเนี้ย
ครับ
มาเยอะแล้วก็ไปเยอะ
นี่ยาริสคอร์สยังมีเลย
ยาริสครอสก็มี
นะครับ
นี่ไงคอสเทาฟ้า
มาดู ไม่ใช่คันนี้ใช่ไหมที่กี้เราดูอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
น่าจะคันนี้แหละ2724อ่ะเนี่ย นะครับ คันนี้เดี๋ยวขอดูเลขไมล์หน่อยน้ำหนึ่งที่
อืม
ใช่คันนี้แหละไมล์ 80,000 คันนี้ฝาท้ายไฟฟ้า นะครับไมล์
นี่
80,000แล้วก็ได้ปี 22
คันนี้จับจองได้นะคะ
ยังว่าง
ว่างค่ะพี่จ๋าทะเบียน 2724 ยังว่างอยู่ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดอะไรคะพี่เป๊ก
ไฮบริดพรีเมียมครับปี 22ตะกี้ที่เราดู
ตัวรองท็อป
คันแรกอ่ะสีเนี่ยมันเป็นปี 21แล้วก็ไมล์ 103,000 ใช่ป่ะแต่คันเนี้ยไมล์มันแค่
ค่ะ
80,000 แล้วใหม่กว่า1ปีแต่ราคาสูงกว่า
อือฮึ
40,000
ตัวนี้เป็นปี 22 ไมล์ 86,000 779,000 แล้วก็ได้เป็นสีบอล
ครับผ่อน 13,000 เอง
ทองไหมมันเรียกว่าบอลอะไร
บอลเงิน
บอลเงิน
บอลเทาประมาณนี้
บอลเทาถ้าบอลเทาโอเค
บอลเทาถ้าในเล่มเขาจะลงว่าเทาครับ น้ำหนึ่งมีทริคให้ลูกค้านิดนึง
ครับผม
เทาฟ้าในเล่มก็ลงเทา
อืม
บลอนเทาในเล่มก็ลงว่า
เทา
เทา <laughs> มันคือเฉดเดียวกัน
<laughs> เป็นเทาเหมือนกัน
นะครับประมาณนี้
ไมล์น้อยค่ะ ไป 86,000 โลนะคะ
80,000
ตัวนี้ก็เป็นตัวรองท็อป มี cruise control ให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ตัวพรีเมียม เนี่ยด้านหลังเนาะฝาท้ายแบบนี้นะครับไปสัมผัสแบบนี้ปุ๊บเขาก็จะเป็นเนี่ยเปิดได้รู้ไหมว่าเปิดได้3จุด
ค่ะ
ดึงกดปุ่มในข้างในตัวรถครับกดค้างรีโมทก็เปิดฝาท้ายได้
อืม อือหือ
แม้กระทั่งปิดนะกดค้างรีโมทก็ปิดฝาท้ายได้เหมือนกันเพราะผมใช้เองนะครับ
อืม เขาแต่ว่าเขารุ่นของพี่เป๊กนี้มันแบบเตะได้นี่
ประมาณนี้ เตะได้แต่ไม่เคยเตะเลยอ่ะ
<laughs> หนูแอบไปเตะ
มันมี kick sensor
ใช่ หนูแอบไปเตะ แต่ว่ารีโมทต้องอยู่ใกล้ๆนะคะพี่จ๋า
แต่ผมว่านะสะดวกที่สุดอะไม่ใช่ kick sensor ก็กดค้างรีโมทดิเนี่ยผมสมมุตินะ
นี่ก็ง่ายแล้ว
ผมไปแมคโครนะผมเข็นรถผมจะไปเปิดรถใช่ไหมผมเห็นรถผมแล้วผมกดค้างรีโมทครับมันก็เปิดฝาท้ายแล้วผมจะไปคลิกทำไมไม่รู้
อืมนี่เดี๋ยวนี้เขาใช้ง่ายนะ
ครับผม
ใช้ง่ายนะ <laughs> ค่ะ
ของผมนะผมยกตัวอย่างเลยว่าถ้าเป็นคันของผมน้ำหนึ่งไปข้างหลังกันนี่มีคอสนะครับจอดอยู่
อ่าฮะ อ่ะ
ผมยกตัวอย่างคันที่ผมใช้เนาะ ผมซื้อมาที่เพชรยนต์เนี่ยแหละนะครับประหยัดน้ำมันจริงนะ
อืม
21.5 ถึง 22 กิโลเมตรต่อลิตรประหยัดมากไฮบริด
อืม
ผมซื้อปี 22 นั่นแหละนะครับอ่ะ
คืออยากได้ความคุ้มค่าสำหรับไฮบริดนะ
ครับ
ลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามนะเบนซินกับไฮบริดแตกต่างยังไง ถ้าคุณอยากได้ความคุ้มค่านะ
ความประหยัดด้วย
คือแบบประหยัดอะมันอาจจะเราอาจจะผ่อนสูงแต่ได้ความประหยัด มันก็
เดี๋ยวนี้ไฮบริดมันไม่น่ากลัว
อือฮึ
คือที่ผมตัดสินใจซื้อเนี่ยมันง่ายมากเลยเพราะว่าที่บ้านก็ใช้รถไฮบริดของโตโยต้าอยู่คันนึงนะครับ
อือฮึ
ปี 14 พีอุดแม่ชอบมาก ผมก็เลยไม่กลัวไงนะมันเทนแนนเนี่ยถ้าหมดเกิน10ปีใช่ไหมครับอู่ไฮบริดเพียบเลยอะแล้วไปซ่อมทีมันถูกกว่าศูนย์แบบเกินครึ่ง
อือฮึ อืม อืม
คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ราคา
699
699,000 ปี 22 ไมล์น้อยอีกหนึ่งคันไมล์
ไม่ 70,000
78,000 โล ปี 22 สำหรับตัว
คอสมาร์ท
Cross Hybrid แล้วเป็นตัว Smart นะคะอ่ะก็ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นของตัวไฮบริดละกันนะคะ
ครับผม ครับ
ก็ตัวนี้เป็นตัวประหยัดเหมือนกันค่ะ อัตราการประหยัดน้ำมันเท่าตัวพรีเมียมแหละ
เท่ากันเลย
แต่ว่าออปชันอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย ถ้าใคร
ครับ
ไม่ได้ชอบออปชันมากนะคะ ก็ดูเป็นตัวแบบนี้ก็ได้ค่ะนะความประหยัดก็ยังมีฟังก์ชันพวงมาลัยให้อยู่มี cruise control ให้อยู่
ใช่
หน้าจอก็ touch screen นะเนี่ย
แอร์ดิจิตอล จุดที่มันแตกต่างกันคืออะไรรู้ไหมหนึ่ง
มัน อะไรครับผม
ฝาท้ายไม่ไฟฟ้าลายล้อไม่สวย แค่นี้จริงๆ Smart กับพรีเมียมอะ
แตกต่างกันนิดนึงนะคะ
ประมาณนี้แล้วก็ blind spot ไม่มีแค่นี้นะครับประมาณนี้
อือฮึ
3-4 จุด นะเล็กน้อยแต่ราคาประหยัดครับ
ค่ะนี่ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้มันก็สามารถเปิดได้
ฝาท้ายไม่ไฟฟ้านะน้ำหนึ่ง
คือสามารถมันก็เปิดได้แหละเพราะว่ามันมีโช้คไงคอยทุ่นแรงให้เราเห็นไหมก็เปิดดันขึ้นแล้วปิดก็คือดันลงสักนิดนึง
ใช่ ใช่ แต่จะบอกว่าคันเก่าผมมาแฮชแบ็กนะ
อือฮึ
ผมต้องเปิดฝาท้ายแบบเนี้ยแรกๆผมไม่ชินนะผมไปกดไอ้ปุ่มไฟฟ้ามันอ่ะผมต้องรออ่ะ
อืม
กว่ามันจะเปิดแต่ว่าตอนนี้ชินแล้วตอนนี้ชินแล้ว
อ๋อ มันหงุดหงิดใช่ไหม มันหงุดหงิดใช่ไหมมันเปิดช้าใช่ไหมกว่ามันจะเออ
เปิดเองเลยมันไวไงเปิดเองมันไวกว่านะครับ
อ่ะ มันก็
อ่ะมาดูคันต่อไปไหมน้ำหนึ่ง
เป็นไฟฟ้าเพิ่มเข้ามา
ข้างหลังมีไหมมี CHR หรอ ข้างหลังมี CHR ครับมี Corolla Cross เบนซิน
ใช่ CHR เข้าใหม่จ้ะพี่
ไปดู Cross เบนซินก่อนไหมคันนี้
มาค่ะ
ปี 22 ไมล์130,000 649
อ่ะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน
ครับ
649,000 ปีอะไรปี 22อ๋อ
ปี 22 ไมล์ 130,000ตัวสปอร์ต
แต่ว่าถ้าเป็นตัวปี 21 อันนั้น
เทาฟ้าก็เท่ากัน
64 ราคาเท่ากันอ่ะก็แล้วแต่ลูกค้าตัดสินใจเอาไฮบริดคือบางคนน่ะเขาอยากได้ตัวเครื่องยนต์เบนซินล้วนไงพี่เป๊กแต่ว่า
เท่ากันแล้วเอาคันไหน เอาไฮบริด
ปีอาจจะมากกว่าไงตัวนี้ปีมากกว่า
ใช่ประมาณนี้
ปีนึงนะคะ
1 ปีแต่ราคาเท่าไฮบริดเราเอาไฮบริด
ไฮบริด
อ่ะประมาณนี้นะครับ
แต่บางคนเขาชอบเบนซินไงพี่บางคนเขายังไม่กล้าที่จะใช้ไฮบริด
ใช่ ภายในเหมือนกันเลยเปิดภายในให้ลูกค้าดูสักนิดนึงนะครับนี่ภายในเหมือนกันแต่ล้อไม่เหมือนนะอันนี้ล้อแบบสวยน้อยที่สุดดูดิ
เปิดดูเลยพี่
ขนาดตัว Smart ล้อสวยวันนี้เนาะ อันนี้ล้อแบบเหมือนเอาไอเนี่ยฝากระทะมาใส่
เขาก็ทำแตกต่างกันละกันอ่ะ
ใช่ครับอ่ะดูคันนี้ไหมไม่น้อยไหม
มาดูตัว
ไม่ 60,000ป่ะ
Toyota CHR มาอันนี้ไม่150,000 พี่เป๊ก
ไม่ 150,000โอเค
ไม่150,000ค่ะเป็นตัว 1.8 Entry เป็นตัวเริ่มต้นนะคะปี 2018 459,000 ก็ประหยัดงบลงมาอีกนะผ่อนอยู่ประมาณ
ครับ ใช่
8,000 เองนะคะส่วนสีฟ้ารู้สึกไปแล้วนะสีฟ้าติดจองไปแล้วนะคะแต่ยังเหลือสีแดงอยู่
ติดจอง ใช่
นะคะสีแดงก็สวย
799 น้ำหนึ่งคันนี้
คันนี้ 699,000 เป็นตัว S 5 ที่นั่ง เป็นตัวเริ่มต้นของ 5 ที่นั่งค่ะ ปี 22 ไมล์ 69,000 โล สนใจทักมาจริงๆ แล้ว CRV เรามีอยู่หลายคันนะ
ใช่นี่ปีเบ็ดเลยนะครับแล้วก็300,000 กว่าบาทก็มี
BRV ยังมีอยู่นะคะ
คันนี้ 379
อ่ะเราจะมาถ่ายบ่อยๆนะ เพราะว่าคันไหนที่เราอยากขายบ้างนะคะ
เราอยากขาย ครับ
คือมันมาไวไปไวจริงๆนะ BRV อ่ะมันมีช่วงหนึ่งที่โอ้โหลูกค้าถามหาเยอะมาก แต่พอเข้ามาแล้วอะลูกค้าไม่ถามเลย เดี๋ยวพอเราถ่ายคลิปไปเยอะๆนะ พอมันไม่มีนะ เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาถามนะ
น้ำหนึ่งพี่จะบอกให้รู้ป่าวว่าที่เราถ่ายคลิปกันทุกวันเนี่ย คลิปไหนที่ลูกค้าทักมาเยอะสุดรู้ป่ะ
คลิปไหน
คลิปเมื่อ2 เดือนที่แล้ว เชื่อป่ะพี่ยังรับสาย Honda Jazz คันละแสนกว่าบาทอยู่เลยอะ แล้วน้ำหนึ่งจำตอน
เออ
City 50,000แล้วก็ไอตัว ซีเดีย 40-50,000 ได้ป่ะ ลูกค้ายังโทรมาอยู่เลย
งั้นพี่ต้องรีบติดตามนะเพราะว่าพี่ติดตามไว้พอน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กเนี่ยเราลงคลิปเนี่ยปุ๊บมันเด้งขึ้นเลยนะพี่จะได้เห็นก่อนเลยว่าเราอัปเดตรถอะไรบ้างนะคะ
ใช่ ถ่ายกันทุกวันเลยช่วงเนี้ย ใช่ครับ
จะได้ทันเพื่อนน่ะ
หรือถ้าคุณพร้อมเดือนไหนไม่เป็นไรคุณทักไลน์มาก่อนถ้ามีรถไทยที่คุณต้องการผมจะส่งอัปเดต นะครับเพราะว่าสมมติถ้าคุณซื้อรถแบบฟรีดาวน์นะคุณรับรถสิ้นเดือนเนี่ยจะผ่อนอีกทีเดือนครึ่งเอารถไปใช้ก่อนได้เลยนะครับโซนนี้เรามี SUV ไหมครับน้ำหนึ่ง มาดูโซนนี้กัน มีเปล่า
SUV
ไม่น่ามีไหม นะเดี๋ยวขอส่องหน่อย
นี่แต่ว่าไม่เป็นไรก็ให้พี่เป๊กแพนๆนะว่าจริงๆแล้วเรามีหลายหลายรุ่นแต่ว่า
มี PPV มีคันหนึ่งเปล่าเนี่ย นี่คอร์สครับ
แต่ในคลิปนี้เราจะถ่ายคลอสกัน
อ๋อ คันนี้ไม่ประมาณ รู้สึกว่าจะประมาณ
จะประมาณ
80,000
ประมาณ
80,000
<laughs> โอเค
ปี 22
เดี๋ยวหนูดูให้
779น่าจะใช่
9301หนูเจอก่อนพี่เป๊กอีก
มา
779พี่เป๊กไม่ 85,000จริงๆปี 22
ใช่ป่ะ เห็นป่ะ จำได้เห็นไหมพี่จำได้คันนี้
779พี่เป๊กกลับมาเป็นตัวเองแล้ว
พูดง่ายๆว่ามันเทียบกันกับไอ้สีเทาตะเกียเท่ากันเลยไมค์ก็เท่ากันราคาเท่ากัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ปี 22
เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมเป็นตัวรองท็อปราคา 779,000 สนใจทักเข้ามานะคะพี่จ๋า
ครับเบอร์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดข้อมูลให้ดูเพิ่มเติม
แล้วฝั่งนู้นมันเป็นรถอะไรนั่น
อันนี้รถ รู้สึกว่าเนี่ยจองแล้วรอรับ
อ๋อโอเค
คันเนี้ย
อ่ะนี่หนูให้ดูนะคะให้แพนกล้องดูจริงๆเรามีรถเยอะนะแต่ว่าในช่องเนี้ยในคลิปเนี้ยเราจะพามาดูพวกแนว crossover กันซะมากกว่า
ครับ
มีหลายรุ่นหลายคันนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเราก็จะสลับเปลี่ยนกันไปนะคะให้ลูกค้าได้ดูนะว่าเราจริงๆเรามีรถเยอะมากๆเลยนะ
ใช่
รถเข้าใหม่ก็ทยอยเข้ามาเยอะเนาะเป็นไงไปต่ออีกไหมหรือยังไง
ไม่ไปแล้ววันนี้ประมาณนี้ดีกว่า18 นาทีแล้วหนึ่ง
โอ้ เยอะจังเลย
อ่ะวันนี้ประมาณนี้เนาะใครสนใจ รุ่นที่เรานำเสนอก็ติดต่อกันเข้ามา เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดครับ
ได้ค่ะ
ส่งรูป ส่งเงื่อนไขการผ่อนนะ หรือซื้อสดให้คุณดูทางไลน์
ค่ะ
ครับ add ไลน์มาเบอร์ด้านล่าง
โอเคค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กขอตัวลาไปก่อนนะดูกระบะสวยๆมาผ่านหน้านะนี่เดี๋ยวคิดก่อนว่าคลิปหน้าจะไปกระบะไหมเนี่ย
ครับ
นะคะเดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะ พี่เป๊กปิดจบเลย
อ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับ สนใจคันไหนทักมาได้ ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ